สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้านำเสนอกันกับคูโบต้ารุ่น L4508DI ตัวนี้ขายตามสภาพเดิมๆแบบยังไม่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะเป็นรถคูโบต้ารุ่น L4508DI นะคะ 45 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซล 4 สูบค่ะ มาตามสภาพเลยนะคะ เครื่องติดง่ายนะคะ ทุกระบบเดิมๆพร้อมใช้นะคะไฮดรอลิกหน้าและท้ายเนี่ยพร้อมใช้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นดีเซล 4 สูบนะคะพวงมาลัย power 8 เกียร์เดินหน้า แล้วก็ 4 เกียร์ถอยหลังนะคะ อุปกรณ์เราให้ 3 ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้าตราช้างผานหลังตราช้างแล้วก็โรตารี่ตาช้างเดิมๆตามสภาพในราคาเพียง 268,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น 268,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ Kubota L4508DI รถจดทะเบียนปี 52 นะคะ ใบมีดหน้าเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ ทุกระบบสวยเดิมสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้เดิมๆเลย ปิ่นยังไม่ได้ให้น้องจับอาบน้ำนะคะ สีสันอาจจะไม่สวยแต่สภาพเนี่ยสวยๆเลย ตัวนี้เครื่องแห้งดีนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะคะท่านได้จับอาบน้ำเนี่ยสวยแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้คูโบต้ารุ่น L4508DI นะคะ ทุกระบบสวยสมบูรณ์นะ พร้อมใช้นะคะ สีสันอาจไม่งามแต่รถสภาพดีเลยค่ะ แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ทุกระบบพร้อมใช้สำหรับคูโบต้าคันนี้ L4508DI รถปี 52 นะคะ ชั่วโมงทำงาน 2,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้น ตัวนี้แห้งดีนะคะ ทุกจุดเนี่ยไม่มีรั่วเลยนะคะ ดูตรงช่วงคานใบมีดด้านล่างค่ะ ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะคะ ยางก็ยังสวยอยู่นะ ยางหน้ายางท้ายสวยๆอยู่นะคะ ยางหน้าสวยยางท้ายแจ่มๆนะคะสำหรับตัวนี้อ๋อมีเบาะนะคะ เบาะเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าเสน่ห์ของการใช้งานนะคะ เบาะมีขาดนิดนึงเนาะ ส่วนชั่วโมงทำงานก็ 2,300 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับคูโบต้า L4508DI คันนี้ด้านท้ายไม่มีผุเลยจ้า ดูเลยค่ะด้านท้ายเนี่ยเดิมๆนะคะ เดิมๆงามๆนะคะ ไม่มีผุนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ PTO ยังสวยๆอยู่นะคะสำหรับตัวนี้อุปกรณ์ก็ให้เป็นผานพวนตราช้างด้วยนะคะ ชิ้นที่ 2 เป็นผานพวนและอีก 1 ชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นผานพวนตราช้าง สีสันเดิมๆเลยนะคะ ตรงบริเวณลูกปืนผานเนี่ยไม่มีรั่วเลย แล้วก็โรตารี่ก็เป็นตาช้างด้วยนะ RX 180F ตราช้าง 268,000 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ